การเรียนกฎหมายให้สำเร็จนะครับแท้จริงแล้วเนี่ยไม่ได้อ่านหนังสือเยอะอย่างที่หลายคนคิดนะครับหลายคนที่ฟังหัวข้อนะครับหรือว่าเห็นปกคลิปหรือหัวข้อคลิปที่ที่ผมทำไว้อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยจริงเหรอวะเรียนกฎหมายเนี่ยนะอ่านหนังสือไม่ได้เยอะจริงเหรอนะครับผมจะบอกแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าอ่านเยอะหรือเปล่านะครับผมต้องบอกงี้ว่ามันถือว่าอ่านเยอะกว่าคนทั่วไปแล้วกันนะครับแต่ถามว่ามันอ่านเยอะถึงขั้นแบบที่หลายหลายคนจินตนาการหรือเปล่าแบบเฮ้ยโอ้โหทั้งวันอ่านหนังสือแบบเป็นวันละสิบชั่วโมงแบบไม่ไม่ได้หลับได้นอนต้องเอาเวลาตลอดมาอ่านหนังสือหรือแบบเฮ้ยว่างตอนไหนก็ต้องหยิบหนังสืออ่านอะไรขนาดนั้นอ่ะมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับการเรียนกฎหมายสำเร็จในที่นี้ผมพูดถึงการเรียนกฎหมายในระดับปริญญาตรีก่อนละกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งที่จะเข้ามาเรียนกฎหมายหรือว่ามีแพลนละกันนะครับที่กำลังจะเข้ามาเรียนคณะนิติศาสตร์อะไรเงี้ยจะได้วางแผนถูกเนาะแล้วก็จะได้ไม่ได้แบบรู้สึกกลัวเกินไปกับการต้องอ่านหนังสือด้วยนะครับอ่ะทำไมการเรียนกฎหมายผมถึงบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้อ่านเยอะขนาดนั้นโหอ่านวันละสิบชั่วโมงอ่านวันละห้า เจ็ดชั่วโมงนั้นเวอร์เกินไปผมบอกเอาของตัวของผมก่อนแล้วกันนะเพื่อให้คนนะเพื่อให้ทุกคนจะได้แบบว่าเออเฮ้ยอ่าเชื่อได้แล้วกันในสิ่งที่ผมพูดนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมจบคณะนิติศาสตร์นะครับรามคำแหงมาสามปีครึ่งนะครับแล้วก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับตัวผมอ่านหนังสือต่อวันนะวันละประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแค่นั้นนะครับแค่นั้นจริงๆนะครับบางวันอ่านไม่ถึงสองชั่วโมงยังมีเลยนะครับแต่โดยเฉลี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันและทุกๆวันนะครับอ่านแค่นั้นเลยนะไม่ได้อ่านหนังสือแบบโหทั้งวี่ทั้งวันด้วยซ้ำนะครับอ่ะแล้วการอ่านหนังสือแค่วันละประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็สุดท้ายผมก็เรียนจบได้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งได้นะครับอ่ะพอทุกคนเห็นนี้ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะไหมอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าสองชั่วโมงสำหรับผมก็เยอะนะต่อวันอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็น่าจะคิดแบบเดียวผมว่าจริงๆมันไม่ได้เยอะหรอกนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยมันน้อยกว่าที่หลายๆคนจินตนาการด้วยซ้ำในการมาเรียนกฎหมายนะครับอ่านทีนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมการเรียนกฎหมายถึงอ่านหนังสือแค่นี้เองทำไมถึงอ่านหนังสือแบบมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับอ่านเรามาดูทีละข้อกันนะครับอย่างแรกนะครับเราต้องเข้าใจนะครับคีย์ของการเรียนกฎหมายก่อน นะครับการเรียนกฎหมายเนี่ยถึงแม้เราจะอ่านเยอะแต่ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยสุดท้ายก็ไม่มีประโยชน์อันนี้ข้อแรกที่ทุกคนต้องต้องแบบ ต้องเข้าใจก่อนนะว่าการเรียนกฎหมายเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับการที่เราจะสอบให้ผ่านในทุกๆวิชาการที่เราจะเรียนให้จบได้ความเข้าใจเนี่ยมันสำคัญมากๆในการเรียนกฎหมายและการที่ทำให้เราเข้าใจในการเรียนกฎหมายในแต่ละเรื่องได้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องอ่านเยอะหรืออ่านน้อยโอเคไหมครับอ่ะฟังนี้ก่อนนะคีย์คือทำยังไงให้เราเข้าใจนะครับถ้าเราอ่านเยอะมากๆหูอ่านทั้งวี่ทั้งวันแต่เราอ่านไปก็ไม่เข้าใจนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับกลับกันถ้าเราอ่านไม่ได้เยอะมากแต่ทุกครั้งที่เราอ่าน เฮ้ยเราอ่านแล้วเราเข้าใจว่ะ ทุกวันที่เราอ่าน ไม่ไม่ว่าจะวันละกี่ชั่วโมงอะไรก็ตามแต่เฮ้ยเราอ่านแล้วเราเราเราเข้าใจในเนื้อหาที่เราอ่านทั้งหมดว่ะ แบบเนี้ยถึงแม้จะไม่ได้อ่านเยอะมากแต่ถ้าเข้าใจได้ทั้งหมดที่อ่าน แบบเนี้ยเรียนจบสำเร็จได้ในการเรียนกฎหมายนะครับเห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นการเข้าใจมันไม่ได้ผันแปรมาจากการอ่านเยอะหรืออ่านไม่เยอะแต่แน่นอนมันต้องอ่านเยอะกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วนึกออกไหมมันก็ไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหไม่ต้องอ่านอะไรเลยแล้วก็เรียนจบได้ได้คะแนนสูงได้มันก็ไม่ได้ถึงเป็นขั้นขนาดนั้นนะครับมันก็ต้องอ่านอยู่ดีนะแต่สุดท้ายแล้วการจะอ่านให้สำเร็จในในการเรียนกฎหมายได้เราจะต้องอ่านให้เข้าใจนะครับไม่ใช่สักแต่อ่านเยอะอย่างเดียวอ่าอันนี้คือคีย์ที่ผมต้องการจะบอกนะครับทีนี้ทำยังไงให้เราอ่านแล้วเข้าใจอ่าผมเสริมมาให้แล้วกันนะครับในการอ่านกฎหมายเนี่ยนะครับ อ่าวิธีในการวางแผนการอ่านหนังสือของผมเนี่ยคือผมจะเอาหนังสือของทุกเล่มที่จะต้องอ่านในเทอมเทอมที่จะเรียนเนี่ยนะครับสมมุติผมลงทะเบียนเรียนหกวิชาผมเอาหนังสือหกเล่มที่ต้องอ่านเอามาดูจำนวนหน้าแล้วหารเฉลี่ยนะครับต่อวันนะครับอย่างเช่นผมมีเวลาอ่านหนังสือสามเดือนผมเอาเก้าสิบวันมาหารจำนวนหน้าที่ที่ผมบวกมาทั้งหมดของหนังสือที่ผมจะอ่านผมอาจจะตกวันนึงประมาณสี่สิบหน้าหารเฉลี่ยแล้วนะครับผมก็แค่อ่านวันละสี่สิบหน้าทีนี้การอ่านสี่สิบหน้าของผมมันใช้เวลาแค่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็อ่านจบแล้วสี่สิบหน้าในทุกๆวันนะสิ่งสำคัญคือมันต้องอ่านแล้วอ่านให้ได้แบบนี้ทุกๆวันและทุกๆครั้งที่อ่านไอ้สี่สิบหน้านั้นต้องเข้าใจนึกออกไหมครับหรือถึงแม้ไม่เข้าใจผมก็จะมีวิธีของผมคือผมอาจจะจดดอกจันไว้ก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาอ่านทีหลังแต่สุดท้ายเราต้องทำให้เนื้อหาไอ้สี่สิบหน้าที่เราอ่านนั้นอ่ะเข้าใจและเข้าใจในทุกๆวันนะครับนี่คือคีย์ของการเรียนกฎหมายนั่นเองนะครับ ต่อมาอย่างที่สองนะครับคือเราต้องเข้าใจว่าโครงสร้างเนี่ยสำคัญกว่าการอ่านทุกตัวอักษรนะครับคือเวลาที่เราจะเรียนกฎหมายวิชาหนึ่งหรือเราจะอ่านหนังสือกฎหมายสักเล่มหนึ่งหรือสักเรื่องหนึ่งนะครับเราต้องเข้าใจโครงสร้างของหนังสือเล่มนั้นว่าเฮ้ยวิชาเนี้ยมันประกอบไปด้วยเรื่องอะไรบ้างเฮ้ยวิชาเนี้ยมันมีประเด็นไหนบ้างที่เราจะต้องเข้าไปศึกษาทำความเข้าใจนะครับ เรื่องนี้ก็คือเรื่องของโครงสร้างของวิชาหรือว่าโครงสร้างของหนังสือนะครับกฎหมายเนี่ยมันเป็นระบบนะครับเพราะฉะนั้นในทุกๆเล่มทุกๆวิชาเนี่ยมันจะมีมาตราที่เป็นกลุ่มมาตรานะครับแล้วแต่ละมาตราเนี่ยมันจะมีการเชื่อมโยงกันทั้งหมด แล้วก็ประกอบมาเป็นแบบเหมือนบทเรียนในแต่ละเรื่องที่อยู่ในวิชานั้นๆนะครับนี่คือโครงสร้างของกฎหมายทีนี้ถ้าเราอ่านโครงสร้างของกฎหมายหรือเราเข้าใจโครงสร้างกฎหมายนั้นได้เวลาที่เราอ่านหนังสือเราจะรู้ทันทีว่าตรงไหนที่เราควรเน้นย้ำตรงไหนที่เราควรให้ความสำคัญและตรงไหนที่เราควรทำความเข้าใจในโครงสร้างทั้งหมดของกฎหมายซึ่งวิธีแบบนี้จะทำให้เราสามารถที่จะอ่านหนังสือไม่ต้องเยอะได้แต่สามารถที่จะเข้าใจภาพรวมทั้งหมดรวมถึงรายละเอียดในโครงสร้างนั้นได้ ดังนั้นวิธีในการเข้าใจในโครงสร้างตรงนั้นคือเอาแบบง่ายที่สุดนะที่ผมใช้เองด้วยก็คือการดูจากสารบัญของหนังสือนะครับจริงๆนี่ใช้ได้กับหนังสือทุกเล่มนะไม่ใช่แค่กฎหมายอย่างเดียวเวลาทุกคนอยากอ่านหนังสือไม่ว่าจะเล่มไหนก็ตามเรื่องอะไรก็ตามอาจจะเป็นหนังสือแบบจิตวิทยาก็ได้นะหนังสืออะไรก็ได้นะครับ การที่เราจะเข้าใจโครงสร้างของหนังสือได้รวมถึงทำให้เราเข้าใจ ภาพรวมทุกอย่างของหนังสือรวมถึงแบบจุดประสงค์ของคนที่เขียนหนังสือออกมาด้วยนะครับเราต้องดูสารบัญของหนังสือเป็นหลักนะครับเปิดสารบัญมานะครับแล้วดูว่าในสารบัญเนี่ยมีกี่บทถ้ามีบทย่อยในแต่ละบทย่อยมีอะไรบ้างนะครับแล้วเราจะเห็นภาพรวมหนังสือทั้งหมดเลยว่าเฮ้ยทั้งหมดของเล่มมีแปดบทเว้ยเฮ้ยแต่ละบทอ๋อมีเรื่องนี้เรื่องนี้รายละเอียดในบทย่อยมีอะไรบ้างอ๋อมีประมาณนี้ประมาณนี้เวลาที่เราเปิดเข้าไปอ่านเนื้อหาข้างในก็ให้เราดูตลอดว่าตอนนี้เรากำลังอ่านในเรื่องอะไรอยู่นะครับพอเรารู้แบบนี้แล้วเวลาเราอ่านแล้วเราแบบค่อยๆดูสารบัญตามแล้วแบบคอยเช็คตลอดว่าตัวเองกำลังอยู่ตรงไหนของสารบัญอยู่แบบนี้ทำให้เราไม่หลงทางในการอ่านนะครับแล้วทำให้เราไล่โครงสร้างการอ่านหนังสือเล่มนั้นได้รวมถึงทำให้เราเข้าใจ เนื้อหาในหนังสือเล่มนั้นนะครับได้มากกว่าแค่การเปิดอ่านแล้วอ่านไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นเวลาอ่านนะครับให้ทุกคนดูสารบัญเพื่อเห็นโครงสร้างและอ่านไล่ตามโครงสร้างนั้นไปแบบนี้จะทำให้ทุกคนแบบ ไม่จำเป็นจะต้องไปอ่านอะไรเยอะแต่ทุกคนจะเข้าใจทั้งหมดของวิชาได้ง่ายนั่นเองนะครับอย่างที่สามคืออ่านน้อยแต่ตรงจุดเท่ากับมีประสิทธิภาพนะครับหมายความว่าเวลาอ่านหนังสือเนี่ยนะครับหนังสือกฎหมายทุกคนต้องเข้าใจอย่างงี้วิชาหนึ่งมีไม่รู้กี่เล่มอ่าทุกคนเคยเห็นไหมอ่ะถ้าถ้าใครเรียนกฎหมายอยู่เนี่ยคือน่าจะเข้าใจกันเลยนะครับว่าบางทีเนี่ยหนังสือเล่มนึงเนี่ยที่ที่เป็นวิชาวิชาหนึ่งเนี่ยเล่มนึงบางทีเป็นพันหน้าและบางทีมีหนังสือของนอกมหาลัยอีกมีหนังสือเล่มนู้นเล่มนี้อีกโหมันมันเยอะไปหมดเอาแค่หนังสือ หนึ่งพัน หน้าเนี่ยการที่เราจะมานั่งอ่านและเก็บรายละเอียดทุกอย่างใน หนึ่งพัน หน้านั้นให้ได้ในเวลาที่เรามีอ่ะสมมติเทอมนึงมีประมาณสามเดือนสี่เดือนประมาณนี้แล้วเราจะต้องอ่านแบบเล่มละเป็นพันหน้าหรือหกร้อยหน้าเจ็ดร้อยหน้าห้าร้อยหน้าบ้างเนี่ยไม่ว่าจะหกวิชาเจ็ดวิชาบางคนลงแปดวิชาอะไรเงี้ยการที่เราจะอ่านและเก็บเนื้อหาทั้งหมดนั้นได้อะมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆหรือเราอาจจะทำได้แต่มันจะเป็นการเสียเวลาในการอ่านหนังสือที่เยอะมากๆนะครับซึ่งบางทีมันอาจจะทำให้เราอ่านไม่ทันได้เนาะเพราะฉะนั้นการอ่านน้อยแต่ตรงจุดอ่ะมันเลยมาช่วยตรงนี้นะครับวิธีการทำยังไงให้เราอ่านได้ตรงจุดที่สุดนะบางทีหนังสือเล่มใหญ่เนาะถ้าเราอ่านไปทั้งหมดเนี่ยบางทีโอเคมันมันก็ดีถ้าถ้าถ้ามันมีเวลานะครับถ้าเวลามันไม่ได้ถูกจำกัดในการเรียนต่อเทอมอ่ะที่ที่เออมหาลัยเขากำหนดวันสอบไว้แล้วแล้วเรามีเวลาแค่ สามสี่ เดือนในการอ่านเพื่อที่จะไปสอบเนี่ยถ้าเวลาถ้าเราไม่ได้มีเวลามาบีบเราไม่ได้เรียนคณะนิติศาสตร์อยู่เราแค่อยากศึกษากฎหมายเล่นๆหรือว่าอยากศึกษากฎหมายเพื่อตัวเองมีความรู้กฎหมายอะไรเงี้ยโอเคอันเนี้ยทุกคนอ่านไปได้เลยพันหน้ากี่พันหน้ากันแล้วก็ว่านไปไล่อ่านไปเรื่อยได้เลยเพราะว่ายิ่งเราอ่านเยอะก็มันก็ยิ่งดีนึกออกไหมแล้วมันไม่ได้มีเวลามาบีบให้เราต้องเร่งเพื่อที่จะไปสอบอะไรด้วยนะครับแบบนี้ได้แต่สำหรับคนที่จะไปสอบนะครับเราไม่สามารถมานั่งไล่อ่านแบบนั้นจนหมดได้อยู่แล้วนะดังนั้นเราต้องอ่านให้น้อยแต่อ่านให้ตรงจุดนะครับเราต้องรู้ว่าตรงไหนที่เราควรเน้นตรงไหนที่เราควรทำความเข้าใจให้เยอะนะครับวิธีการอ่านให้ตรงจุดที่ง่ายที่สุดนะครับที่ผมทำเองก็คือ การดูจากคำบรรยายของอาจารย์นะครับ ถ้าใครเรียนนิติรามอยู่นะครับ มีการเรียนย้อนหลังแน่นอนใช่ไหมมีเทปย้อนหลัง ไม่ว่าจะเป็นถ่ายทอดสดย้อนหลังอะไรในเว็บไซต์มหาลัยนะครับ มีอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างไปเรียนในมออะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นคำบรรยายของอาจารย์นี่แหละจะเป็นตัวบ่งบอกว่าตรงไหนควรเน้น ตรงไหนเอ่อไม่ต้องเน้นก็ได้นะครับคำบรรยายจะเป็นตัวบอกเลย เพราะอาจารย์จะออกข้อสอบตามคำบรรยายของอาจารย์เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังคำบรรยายนะครับ ให้เราดูตลอดว่าอาจารย์สอนเรื่องอะไรบ้าง อาจารย์เน้นเรื่องอะไรบ้าง อาจารย์บอกว่าจะออกข้อสอบในเรื่องอะไรบ้างนะ เรานั่นแหละไม่ว่าจะเป็นที่อาจารย์สอนทั้งหมดเนี่ย ตรงนั้นแหละคือจุดที่เราควรเน้น เรื่องไหนที่อาจารย์ไม่พูดเลย แบบไม่พูดถึงเลย ตรงนั้นเรายังไม่ต้องไปอ่านก็ได้นึกออกไหมครับ โอเค ถ้าเรามีเวลาเหลือเราจะไปอ่านเก็บก็ได้ แต่ถ้าเราแบบมีเวลาตามปกติเนี่ยสามสี่เดือนไม่ต้องไปอ่านก็ได้ ไปอ่านเน้นในจุดที่อาจารย์เขาสอน ไปอ่านเน้นในจุดที่อาจารย์เขาเน้น ที่อาจารย์เขาพูดเยอะๆนะครับ ไปอ่านเน้นตรงจุดนั้นนะ แบบนี้ทำให้เราแบบอ่านให้ตรงจุดนึกออกไหมเออ โดยที่บางทีอาจจะไม่จำเป็นจะต้องอ่านเยอะอะไรขนาดนั้นด้วยก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือการอ่านตรงจุดนั่นเองนะครับ พออ่านตรงจุดก็เท่ากับว่าประสิทธิภาพในการอ่านมันก็จะสูงขึ้น เปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะอ่านแล้วเก็บเอามาทำข้อสอบได้เนี่ยก็จะมีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาอย่างที่สี่ การฝึกใช้ความรู้เนี่ยย่อมสำคัญกว่าการสะสมความรู้อ่ะอันนี้ทุกคนฟังให้ดีนะครับ การอ่านหนังสือเนี่ยผมไม่ได้บอกนะว่าเฮ้ยการอ่านเยอะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่ผมแค่บอกว่าการเรียนกฎหมายให้สำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ต้องจำเป็นจะต้องอ่านหนังสือเยอะอย่างที่หลายคนคิด แน่นอนอ่านอ่านเยอะมันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ทำไมการอ่านไม่เยอะนะครับ จริงๆมันก็อาจจะเยอะกว่าคนทั่วไปอะไรนะ แต่ทำไมการอ่านไม่ได้เยอะแบบที่คิดแบบนั้นอ่ะทำไมถึงสามารถทำให้เราสำเร็จในกฎหมายได้ เพราะการฝึกใช้ความรู้ที่เราอ่านเนี่ยมันสำคัญกว่าการอ่านแล้วสะสมความรู้ไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนจินตนาการแบบนี้นะครับ สมมุติเราอ่านเนื้อหากฎหมายสักมาตราหนึ่งนะครับ คนคนนี้อ่านมาตราเนี้ยเข้าใจ เฮ้ย แล้วสามารถปรับใช้เป็นด้วยอ่ะ ลองเอาข้อสอบเก่าที่เกี่ยวกับมาตรานั้นลองมาทำ ทำได้หมดเลยนะครับ ลองนึกถึงสถานการณ์จริงที่ต้องใช้มาตรานั้นเอาไปปรับ เฮ้ย นึกออกหมดนะครับ แต่อีกคนหนึ่งนะครับ อ่านหูแบบแบบเป็นร้อยมาตราเลย เฮ้ย อ่านคำอธิบายนะ เป็นร้อยมาตราเลย โอเค เฮ้ย อ่านเข้าใจเว้ย แต่ปรับใช้ไม่เป็น พอเอาข้อสอบเก่ามาวาง ปึ้ง เอาข้อสอบ เอาโจทย์ เอาสถานการณ์จริงมาสักอย่างนึงเอามาวาง ปึ้ง ปรับใช้ไม่เป็น คำถามคือ อ่านเยอะไปเพื่ออะไร นะครับ เพราะการจะเรียนกฎหมายสำเร็จได้อย่าลืมนะ ทุกคนต้องสอบกฎหมายผ่านนะ แล้วการสอบกฎหมายเนี่ยมันคือการฝึกการปรับใช้กฎหมายนะครับ เออ ดังนั้นเวลาเราอ่านหนังสือกฎหมายนะครับ เราต้องอ่านและโฟกัสในการปรับใช้เป็น เป็นสำคัญนะครับ คือผมถึงบอกไงว่าอ่านให้เข้าใจแล้วลองไปฝึกทำข้อสอบเก่าดู อ่านให้เข้าใจแล้วลองไปฝึกทำข้อสอบเก่าดู ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้มันจะเป็นการหนึ่งพออ่านเข้าใจปุ๊บ เฮ้ย ถ้าคุณเข้าใจจริงคุณต้องปรับใช้เป็นด้วย การฝึกทำข้อสอบเก่าคือการฝึกการปรับใช้กฎหมาย นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอ่านและไปทำข้อสอบเก่าและทำได้นั่นแหละครับ จบแล้วนะครับ การเรียนกฎหมายคือไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับเนาะโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่ข้อคร่าวๆนะครับ ที่ผมอธิบายว่าเฮ้ยทำไมการเรียนกฎหมายเนี่ยถึงไม่ได้อ่านหนังสือเยอะอย่างที่หลายคนคิดนะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าอ่านหนังสือเยอะไม่ได้ไม่ดีดีแล้วนะครับ ใครอ่านเยอะได้ดีนะครับ แต่ด้วยระยะเวลานะครับที่จำกัดในการเรียนกฎหมาย แน่นอนว่าเราจะไปอ่านไปเรื่อยไม่ได้นะครับ เราต้องจับกลุ่มจับจุดในการอ่านให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องมีการฝึกการจัดสรรการเรียนการอ่านหนังสือทุกอย่างให้เป็นระบบนะครับ ไม่งั้นแล้วเวลา สามสี่ เดือน เราไม่สามารถอ่านไปเรื่อยๆแล้วเราเรียนจบกฎหมายได้นึกออกไหมเออนะครับอ่ะอันนี้ก็จะฝากเอาไว้นะครับสำหรับอ่าพอดแคสต์ episode นี้แล้วกันเนาะโอเค สุดท้ายนะครับ ถ้าใครที่เรียนกฎหมายอยู่นะครับ หรือว่ามีแผนจะเข้ามาเรียนคณะนิติศาสตร์อะไรก็ตามแต่นะครับ ตอนนี้ผมมีสินค้านะครับที่เกี่ยวกับการเรียนกฎหมายนะครับ หลายชิ้นเลยนะครับอ่าอย่างแรกนะครับก็คือเป็นหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ อันนี้ทุกคนสามารถดูรายละเอียดได้ในใต้ description นะครับของคลิปนะ เข้าไปดูใน Shopee ก็ได้ เข้าไปดูในอ่า TikTok ในเพจ Facebook อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปักลิงก์นะ Shopee ไว้ใน YouTube นี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ลองดูได้ก็จะเป็นหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งก็จะถอดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำในตอนเรียนนะครับ คือใครจะมาเรียนเอาเล่มนี้ไปใช้นะครับ เล่มนี้จะเป็นทั้ง คิว อาร์ Code Book เป็นเหมือนคอร์สออนไลน์ในหนังสือเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนังสือ แล้วถ้าใครสั่งซื้อไปก็จะได้เข้ากลุ่มในการปรึกษาการเรียนได้ด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่เรียนคณะนิติศาสตร์อยู่นะ หนังสือความลับก็คือผมดึงทุกอย่างที่ผมทำนั่นแหละ ที่เกี่ยวกับการวางแผนการเรียน วิธีคิดในการเรียน การสร้างวินัยในการเรียนทุกอย่างนะครับ คือทุกคนแค่เอาหนังสือเล่มนี้เอาไปเรียน เอาไปฟัง เอาไปอ่าน แล้วเอาไปทำตาม แค่เลยทุกคนจะมีการเรียนเป็นระบบนะ และที่เหลือทุกคนทำตามนั้นเลยนะครับ จบ ทุกคนจะรู้ว่าวันนึงต้องทำอะไรบ้าง ในการเรียนกฎหมายอะไรเงี้ยให้ให้เราสามารถเรียนจบได้ในเวลาที่เรากำหนดไว้ ผมจะสอนเซตตั้งแต่เป้าหมายเลย เฮ้ย ต้องการจบในกี่ปี สาม ปี สาม ปีครึ่ง สี่ ปีนะครับ ต้องลงทะเบียนเรียนเทอมละเท่าไหร่ อ่ะ ผมจะให้ทุกคนเซต คือทุกคนจะมีแผนเป็นของตัวเองชัดเจนเลยนะครับ เฮ้ย อ่านหนังสือยังไงวันละเท่าไหร่นะครับ ท่องตัวบทวันละเท่าไหร่ เข้าเรียนยังไงดี กี่ section มีทั้งสอง section เข้าเรียน section ไหนดี ผมเซตไว้ให้หมดแล้วในหนังสือครับ เอาไปอ่าน เอาไปเรียนแล้วเอาไปทำตามแค่นั้นเลยนะครับ คอร์สออนไลน์ในหนังสือเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งนะ สแกน คิว อาร์ Code เรียนในนั้นได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็แนะนำว่าถ้าซื้อก็ซื้อคู่กับ planner ไปก็ได้นะครับ planner สอนนักเรียนกฎหมาย อันนี้จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ก็จะเป็น อ่า อ่า planner นั่นแหละ ก็คือเอาไว้ใช้ในการบันทึกการ อ่า ความคืบหน้าในการเรียนของตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกตั้งแต่ตารางเรียน ตารางสอบ อ่า ตารางการอ่านหนังสือ ตารางการท่องตัวบทต่างๆ เอามาจดบันทึกว่าทุกๆวันเนี่ยตัวเองได้ทำตามที่ตัวเองวางแผนไว้แล้วหรือยังนะครับ ก็อันนี้จะมีคลิป อ่า ถ้าใครซื้อ planner ไปนะครับ ก็จะมีคลิปที่พี่เฟิร์นจะทำที่ วิธีการในการใช้งาน planner อย่างละเอียดไว้ให้ด้วยนะครับก็อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าซื้อไปใช้งานเป็นแน่นอนแล้วถ้าทุกคนเอา planner นี้ไปใช้งานเนี่ยก็รับรองว่าการเรียนก็คือจะมีวินัยในการเรียนของตัวเองขึ้นเยอะมากๆก็แนะนำว่าให้ซื้อคู่กันไปเลยนะครับอ่ะก็จะคุ้มมากๆเนาะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของคอร์สติวกฎหมายนะครับคอร์สติวกฎหมายเนี่ยจะเป็นคอร์สติวออนไลน์นะครับทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ทุกคนสามารถดูได้ว่ามีวิชาอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมก็จะปัก ลิงก์ของทาง Shopee ไว้ให้ละกันนะครับก็สามารถดูได้นะเบื้องต้นตอนนี้ก็จะมีเป็นหลักๆนะก็จะมหาชน กฎหมายหนี้กฎหมายอาญาสองอาญาสามแล้วก็สามารถดูได้เลยนะถ้ามีวิชาไหนแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเพิ่มรายละเอียดให้นั่นเองนะสามารถกดสั่งซื้อใน Shopee ก็ได้หรือว่าจะสั่งซื้อทาง Line แอดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมใส่รายละเอียดนะในช่องทางการสั่งซื้อไว้ในใต้ description ละกันนะครับก็สามารถกดดูรายละเอียดตรงนั้นได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นคอร์สติวออนไลน์นะคอนเซ็ปต์คอร์สติวออนไลน์ของผมทุกคอร์สเลยหนึ่งจะเป็นคอร์สติวตลอดชีพซื้อครั้งเดียวไม่ไม่มีการลบคลิปไม่มีการเอาออกจากกลุ่มไม่จำกัดและเวลาการเรียนนะครับทบทวนได้เรื่อยๆเลยนะครับสมมุติสอบผ่านวิชานี้ไปแล้วอ่ะซื้อสมมุติซื้อคอร์สกฎหมายหนี้ไปสอบผ่านวิชากฎหมายหนี้ไปแล้วอ่ะสมมติซื้อไปเรียนอ่ะแล้วก็เอาไปใช้ในการสอบสอบผ่านแล้ว ก็ทุกคนก็ยังมีคอร์สนี้เก็บไว้ในการแบบเฮ้ยวันนึงไปเรียนเนต่อวันนึงไปทำงานอะไรก็ตามแต่ที่ต้องใช้ความรู้ในเนื้อหาในคอร์สนี้ก็กลับมาทบทวนได้ตลอดเพราะผมเชื่อว่าความรู้กฎหมายมันถึงแม้สอบผ่านไปแล้วแต่ ต่อไปถ้าเราไม่ได้ใช้มันเรามีโอกาสที่จะลืมได้ดังนั้นผมอยากให้ทุกคนมีคอร์สนี้ไว้ถ้าถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยมีคอร์สนี้ไว้นอกจากจะทำให้ตัวเองสอบผ่านแล้วมีคอร์สนี้เก็บไว้เลยทำให้ตัวเองสามารถมาทบทวนความรู้ได้เฮ้ยเวลาที่เราเฮ้ยลืมไปแล้วว่ะแบบไม่ได้เขาเรียกว่าสอบผ่านมานานและลืมก็กลับไปทบทวนในคอร์สได้เลยนะครับมันก็จะเร็วด้วยนั่นเองนะและที่สำคัญคอร์สนี้ผมจะอัปเดตเนื้อหาให้ในกรณีที่มีกฎหมายแก้เพราะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยเนื้อหาในคอร์สมันจะล้าหลังหรือเปล่ากฎหมายแก้ไปแล้วแล้วจะเรียนยังไงจะเข้าใจผิดหรือเปล่าไม่นะครับถ้ามีกฎหมายเนื้อหาไหนที่เป็นมาตราสำคัญแล้วแก้ผมอัปเดตเพิ่มเข้าไปให้ในคอร์สด้วยนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นคอนเซปต์คอร์สติวของผมมีเอกสารประกอบการติวในนั้นให้นะครับและไม่เข้าใจตรงไหนสามารถที่จะถามได้นะครับนี่คือความคุ้มค่าของคอร์สติวออนไลน์ของผมทั้งหมดนะครับก็การเรียนจะเป็นการเรียนในกลุ่มปิด Facebook Group นะครับแล้วก็นั่นแหละทุกคนสามารถที่จะสั่งซื้อได้ในหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อใน Shopee ก็ได้สั่งซื้อในอ่า Line แอดก็ได้นะครับสั่งซื้อในตะกร้า TikTok ก็ได้สั่งซื้อใน Inbox Page Facebook ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้คอร์สนะครับทันทีอ่าสมมุติว่าอ่าบางคนอาจจะงงว่าแบบเฮ้ย ถ้าเกิดว่าผมสั่งไปแล้วเนี่ยถ้าผมสั่งใน Shopee อ่ะสมมุตินะถ้าผมกดสั่งในตะกร้า Shopee ตะกร้า TikTok อะไรเงี้ยแล้วผมจะเข้าเรียนยังไงใช่ไหมครับถ้าทุกคนสั่งในนั้นนะครับทุกคนจะต้องรอเอกสารไปส่งที่บ้านก่อนนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนในเอกสารนั้นเพื่อเข้าเรียนในกลุ่มนั่นเองนะครับแต่ถ้าอยากซื้อปุ๊บเข้าเรียนทันทีเลยในกรณีที่เป็นคอร์สออนไลน์หรือแม้แต่เป็นไฟล์อีบุ๊กอะไรก็ตามแต่ถ้าซื้อปุ๊บอยากได้ทันทีนะครับแนะนำว่าให้ซื้อทาง Line แอดเป็นหลักนะครับหรือ Inbox Page Facebook ก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็ จะทุกคนก็จะสั่งซื้อแล้วก็ได้เข้ากลุ่มเรียนทันทีเลยนั่นเองอ่ะทั้งหมดนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ จริงๆยังมีชีตสรุปกฎหมายอีกนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ สินค้าทั้งหมดของ Tiger Rabbit Law นะครับ ทุกชิ้นก็ออกแบบมาให้กับเด็กนิติทั้งหมดเลย แล้วรับรับประกันเลยทุกคนซื้อคือคุ้มแน่นอน เพราะทุกอย่างผมออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนคุ้มที่สุดอะในการซื้อไป แล้วก็เอาไปใช้เปลี่ยนแปลงการเรียนของตัวเองได้จริงๆนะครับอ่ะทั้งหมดนะครับก็ฝากโปรโมทสินค้าตัวเองไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ